นั่น เต็มเจ็บ เด็กตาไงโต นู่นหนู ตาบาบาโต อาตงเมมง อาปาโบ อาลูบา อาตาตา ตามตาตาตง อาตงเมมง อาไอมง อาลูบา ตาตาตา ตาตาตา ตาตงเมมง อาตาบง
ทาหน้านั้นสีระบายหน้านั้นให้เสร็จก่อนครับ หน้าเนี้ยให้เสร็จก่อน
ต้น ตรงล่างวัว ตรงล่างวัว ต้นล่างวัว
ไปทำการบ้านครับ ไปไป ไหนสีระบายสี
จี
เอาสีอะไรสีอะไร เปลี่ยนสีใหม่ลูกเอาสีใหม่ด้วยสีอื่นด้วย
ปีลาเดียว
ครับไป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 
จัดแล้ว
เออครับผมไปไปแล้วไปไปทำการบ้านเร็วเร็วเร็วไปทำการบ้านจะได้นอน
นอน
ยังไม่นอนกลางวันเลยเนี่ย ทำการบ้านเสร็จต้องนอนกลางวันก่อนนะครับ
นอนไหน นี่นอนมานี้ นี่นอนมานี้
ครับครับ ไม่ใช่หน้านี้ทำหน้านี้ครับ
ได้
นี่นี่ระบายหน้านี้ครับหน้านี้เสร็จแล้วหน้านี้เสร็จแล้วนี่ระบายหน้านี้ต่อหน้านี้ต่อ น้องอชิครับเนี่ยระบายหน้านี้ต่อครับ อ่ะ
ตาตัดแล้ว
เสร็จแล้ว
ตาตัดแล้ว
ยังไม่เสร็จ
ไหน
ไหนอ่ะหน้าไหนหน้าไหนต่อเฮ้ยข้างในไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องครับ อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง อ่ะตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้
องเรา องเรา
ครับระบายเลยครับระบายเลย ฮะ
องเต่านี้
ครับระบายเลยลูก
พอแล้ว
ครับน้องอชิครับ อชิครับบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
หันหน้าด้วยหันหน้าดูกล้องด้วยดิลูกน้องอชิครับ ฝากกดไลค์
ครับ ครับ
ฝากกดไลค์พูดด้วย
ครับตรงไหน
กดแชร์
โอเค
กด subscribe
ตัดตัด
น้องอชิด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยกมือไหว้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย